สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมได้ไปอ่านหนังสือ Hidden Potential The Science of Achieve Greater Things โดยอดัม แกรนท์ ได้แนะนำวิธีการหลายประการที่ช่วยให้สามารถดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเพื่อบรรลุความสำเร็จ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ โดยวิธีการนั้นมีขั้นตอนสรุปดังนี้นะครับ ประการที่หนึ่งคือการปรับเปลี่ยน mindset โดยการที่เรามี growth mindset เชื่อว่าสามารถจะพัฒนาความสามารถของเราได้ผ่านการเรียนรู้และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ และต่อมาคือการเปิดรับความคิดเห็นและการวิจารณ์เพื่อปรับปรุงตัวเอง ประการที่สองก็คือการทำงานหนักและการฝึกฝน โดยมุ่งเน้นการฝึกฝนอย่างมีเป้าหมายนะครับ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทาย และพัฒนาความสามารถเราอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ ประการที่สามคือการเรียนรู้จากความล้มเหลว ให้มองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง เป็นการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจเพื่อรับมือกับความล้มเหลวและอุปสรรคต่างๆ ประการที่สี่ การสร้างเครือข่ายและสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนครับ การมีทีมงานและเพื่อนที่คอยสนับสนุนแลกเปลี่ยนกันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ การร่วมมือกันในการแก้ปัญหาและพัฒนาความคิดต่อยอดทางความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ประการที่ห้าคือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ให้เรียนรู้และปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลง การพัฒนาทักษะที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ ประการที่หกคือการใช้พลังของการตั้งคำถาม การตั้งคำถามที่สร้างสรรค์และท้าทายสถานภาพในปัจจุบัน ลองสำรวจและค้นหาวิธีการใหม่ๆในการทำงาน ประการที่เจ็ด การบริหารเวลาและพลังงาน ให้จัดลำดับความสำคัญและบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพครับ ให้รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน และประการที่แปดประการสุดท้ายคือ การมีความมั่นใจและความมั่นใจในตนเอง สร้างความมั่นใจผ่านความสำเร็จเล็กๆน้อยๆจนถึงความสำเร็จระดับใหญ่ การสร้างความเชื่อมั่นในการทำสิ่งที่ยากลำบากจนประสบความสำเร็จครับ วิธีการเหล่านี้สามารถพัฒนาตนเองได้ในทุกด้านทั้งทางร่างกายจิตใจและสังคม เพื่อดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่และสามารถบรรลุความสำเร็จในชีวิตครับ สวัสดีครับ